สวัสดีค่ะทุกคนขออีกคลิปนะสำหรับวันนี้ ก็แพรวานะคะก็ถ่ายที่เดิมเหมือนเดิมลงคลิปใกล้กันนะคะ โอเคแป๊บหนึ่งขอจัดพื้นที่นิดหน่อย โอเคไกลไปไหมโอเคนะคะ วันนี้นะคะแพรวานะคะจะมารีวิวสไลม์ อันนี้นะคะจะเป็นสไลม์ไม่ใช่สีเหล็กกินเหล็กนะ ไม่ใช่สีเหล็กกินเหล็กนะ ค่ะก็ขอเห็นครึ่งตัวพอเนาะ ค่ะก็นี่นะคะเป็นสไลม์สีแบบใกล้เคียงกับสีเหล็กไหม แบบเป็นเขียวๆหน่อยๆนะโอเคงั้นเราไปจิ้มกันเลยค่ะ อันนี้จะแข็งกว่าเหล็กนะ จะเป็นสีแบบโกลแบบ เงินเงิน เข้มอะเงินเข้มค่ะ เอาเดี๋ยวเราเอาออกมาเลยนะ วันนี้ไม่มีแผ่นรองค่ะ จิ้มเลย สั่นไหม ว้าวไอ้ ยืด ยืดมากค่ะ แล้วคือตรงนี้มันหน้าลมด้วยนะ ตรงลมอะ สั่นไหมอ่ะ ถ้าสั่นก็ต้องขออภัยนะ ไม่มีแผ่นรอง แล้วคือ เจ้านี่มันติดอยู่กับที่คีบโต๊ะนะคะ ยืดมากค่ะ เขามีความแข็งขึ้นนะ เขาแข็งกว่าเหล็กนะ ไม่นุ่มนะ คืออยากจะบอกอย่างหนึ่งนะคะก็คือสลามเนี่ยอยู่ได้นานนะ คือแบบเราสามารถเอาเขามาเล่นได้ตลอดชีวิตเลยอะ ก็คือเขาเหลวไปเราก็ใส่น้ำยา ใส่ เม็ดนี้เม็ดนี้ดี คือแบบพัดเป็นลูกโป่งได้เลยอะ ไม่เป็นไรค่ะ มันดีมากอะ ดูดิยืดไปถึงพระรามแปดนี่ แล้วก็คือเขาเป็นความเนื้อนุ่มอะ นุ่ม นุ่มแบบนุ่ม นุ่ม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  สวยแล้วก็ยืด มากๆ ดูว่าติดหนุกมากแล้วก็เนื้อดีนะคะ ดูดิยืดมาก เขามีความนุ่มนะเขาไม่แข็งเลยอะ ดูดิ ทุกคนดู เนี่ยคือผ่านมาห้าเดือนแล้วนะ ส่วนเจ้าตัวเหล็กนี่ผ่านมาปีนึงค่ะ เหล็กก็เลยแบบไอ้นั่นนิดนึง อันนี้คือยังอยู่ได้นานนะ เดี๋ยวให้ดูความเหลวค่ะ ในความแน่นของเขามีความเหลวค่ะ คือเขาเนื้อนุ่มมากๆค่ะ เขาแบบไม่ติดมือเลยด้วยอะ โอเค เดี๋ยวเรามีเทคนิคจะมาให้เล่นนะคะ ก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูค่ะ โอเค ถ้าใครอยากดูไปดูกันเลยนะ โอเคมาแล้วนะ แต่ตอนแรกอะเราลืมพูดไปอย่างหนึ่งค่ะ โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วก็ เอิ่ม ช่วยกดติดตาม กับกดไลค์คนละหนึ่ง นะคะ ประมาณนี้ วันนี้เอ่อไหม วันนี้ดูเอ่อไหม อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นนี่ไม้เทนนิสของเล่นเด็กค่ะ ใส่ลงไป อันนี้เขาเริ่มติดขึ้นอะ เขาเล่นไปเรื่อยๆนะ อุ้ยดูดิ ยืดมาก แต่ว่าอันนี้เขามีความเหนียวดี เขาสวยอะ แต่เพราะว่ามีความโดนลมด้วยแหละ เออ กลายเป็นแจ่มเลยอะ แล้วเขาก็เนื้อดีอยู่แล้วด้วย แต่อย่างหนึ่งที่จะให้ทำให้เนื้อสลามเนื้อนุ่มมากขึ้นก็คือใส่สลามที่เกินพอดี กับตัวภาชนะอะแบบเนี้ย ภาชนะขนาดเล็กนะ ก็ใส่สลามที่ใหญ่กว่าลงไปค่ะ แบบนี้ให้เขาล้นอะ แบบนึงนะ เดี๋ยวเราขอใส่น้ำยากันแข็งก่อน น้ำยากันแข็งก่อน เขาเริ่มแข็งค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ ก็ มีความเหลวขึ้นนะ ดูดิ อุ้ย ใส่น้ำยาลงไปแล้วรู้สึกนุ่ม นุ่มแบบเหมือนปุยนุ่มมากค่ะ เขาเนื้อนุ่มด้วยนะ เขาก็ยืดอะ เวลาเขาโดนน้ำนี่เขาจะนุ่มมากค่ะ อุ้ย คือเนื้อดูแบบเอ้ยดูดีอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เราก็ต้องนวดเขาให้เข้ากันนะคะ คือเราต้องมีทริคอะ เข้าใจปะ นี่นะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงจริงนะคะ คือเราจะไม่ใช้ไม้ในการจิ้มสลามนะ เนื้อดีมาก น้ำยาของเรานะคะ จะเป็นน้ำยาแบบว่าใส่ไปตอนแรกนะคะ จะเหลว แล้วพอทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก็จะกลับมาสับตัวเป็นก้อนนุ่มๆสวยงามค่ะ เนื้อเขาจะกลับมาดีแบบ perfect อะนะ เดี๋ยวเราขอใส่น้ำยาเพิ่มนิดหน่อย อันนี้คือไม่ตัดต่อเลยนะ ห้ามตัดต่อนะ เดี๋ยวใส่น้ำยาลงไปค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อย ประมาณนี้ แล้วเราก็จะใช้ไม้เทนนิสเหมือนเดิมค่ะ ในการคนเขาให้เข้ากัน เดี๋ยวค่อยใช้มือ เพราะว่าถ้าใช้มือแล้วเนี่ย มันจะแย่นะ เดี๋ยวขอใช้ไม้เทนนิสก่อนนะ หรอ เขาอยากได้ดูแบบนั้นหรอ ได้ได้ ทุกคนอยากดูไหมคะ แบบว่าใช้มือนวดอะ เป็นยังไง เดี๋ยวขอเอามือนวดนะ ไม่ตัดต่อค่ะ ไม่ตัดต่อ เขาไม่ค่อยเหลวเท่าไหร่ไง มันก็เลยไม่ค่อยติดมือเขานะ นี่นะ อย่าเพิ่งเอาออกจากกระปุกนะคะ เราต้องคนเขาให้เข้านะคะ ดูดิเขามีความเนื้อ อืม กลิ่นหอมมากอะ กลิ่นหอมแบบเปปเปอร์มินต์นะคะ เขามีความเป็นเขียวอ่อนๆแบบเขียวเข้มไปเบอร์นู้นเลยอะ กลิ่นแบบเหมือนเปปเปอร์มินต์มากจริงๆ เดี๋ยวเราขอคนเขานะ ดูดิ ดูดิทุกคนมันจะมีความเนื้อนุ่มขึ้นนะคะ เขาจะติดมือมากเลยค่ะ ว้าว นุ่มมากค่ะ เดี๋ยวเราทำอะไรให้ทุกคนดูกัน ว้าว เขามียืดมากอะดูดิ ยืดแบบอ้ายตกตกตกอ้ายตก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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบมันจะดูเฮ้ยมันติดมืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวได้ดูนะ อ่า นี่ค่ะ เป็นดอกไม้เลยอะสวย เดี๋ยวเรานวดก่อนนะ เดี๋ยวเราทำให้ดูค่ะ เราจะทำอย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะแข็งขนาดไหนนะ แบบไม่ต้องแข็งมากอะ ที่แบบจิ้มได้เนื้อโอเคอะ แล้วเราใส่มือเราลงอย่างเงี้ย แล้วก็นวดแบบคลุกเคล้าอย่างเงี้ย เออแบบมันจะดูเหมือนติดมือใช่ปะ ดูดิ เออติดมือ แต่เราแค่เอาออกนิดเดียวค่ะ เขาออกเลยนะ เดี๋ยวเราใส่น้ำยาเพิ่มเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ใส่น้ำยาเยอะมากค่ะ คือปกติอะเราเสียน้ำน้ำยาทำ เอ่อ น้ำยากันเหลวของอันเนี้ยไป เยอะอยู่นะ น้ำยากันเหลวที่เราใช้เป็น เอ่อ น้ำยาทำสลามก็ได้ค่ะ เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆนะ นะ เอาจริงๆคนมีที่รองนะ คือเราก็มีแหละแต่ คือเดี๋ยวมันจะแบบสั่นไง มันจะสั่น ตอนแรกต้อง ต้องนวดกันค่ะ ต้องนวดก่อนค่ะ ต้องนวดกันนะ พอยังไม่เข้ากันดีค่ะ นวดไปค่ะ นี่นวดกับโต๊ะไปเรื่อยๆค่ะ ดูดิเขามีความเหลวอะ ถ้าเขาไม่เหลวเนี่ยเขาทำแบบนี้ไม่ได้นะ อืม เนื้อนุ่มมากดูแบบเป็นปุยนุ่มอะ โอเคเดี๋ยวเราทำให้ดูนะ คือแบบบีบมันมากค่ะ โอเคคลิปนี้ไปนะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครอยากให้แพรวาทำ comment เด็ดๆอีกก็ติดตามข้างล่างนี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้แพรวาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย